มาแล้วครับกับโกศลฟอร์มใหญ่ๆครับวันนี้ฮะต้นใหญ่ต้นโตครับในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทสิบแถมหนึ่งครับนะไม้สวยๆวันนี้ครับนี่ขึ้นต้นด้วยมัทนาครับนะมีบริการส่งปลายทางเก็บเงินปลายทางครับผมนะต้นนี้ฮะมัทนาครับฟอร์มใหญ่แบบนี้ฮะนะสูงมากครับในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทสิบแถมหนึ่งครับผมนะใครรับต้นไหนเอาต้นนั้นไปได้เลยครับผมนะนี่ไม้สวยๆวันนี้ครับนะอ้าวมีต้นต่อไปมาเลยทีเดียวครับผมต้นนี้ฮะ
ทรัพย์เพิ่มพูน
ทรัพย์เพิ่มพูนครับสูงใหญ่ขนาดนี้ครับฮะนี่ล้นจอกันเลยทีเดียวครับผมนะกับทรัพย์เพิ่มพูนนะฟอร์มใหญ่ๆสีสวยๆครับผมนะในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะค่าขนส่งกระถางสี่สิบบาทเท่านั้นวันนี้เอาไปได้เลยครับกับไม้ต้นใหญ่ๆแบบนี้ฮะทรัพย์เพิ่มพูนครับ
สิริโชค
ตามมาด้วยต้นนี้ฮะสิริโชคครับผมนี่ดูสีน้องนางสิครับสิริโชคกำลังสวยกำลังกัดสีเลยทีเดียวครับผมสิริโชคในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทฮะนี่ฮะสวยๆแบบนี้ฟอร์มใหญ่ๆวันนี้ครับผมนะจัดให้เลยทีเดียวครับ เบอร์โทรฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผม ต้นนี้ฮะ
รุ้งระวี
รุ้งละวีครับผมนะฟอร์มใหญ่ฟอร์มสูงฮะสีสวยครับและกัดสีจะเข้มกว่านี้สวยกว่านี้อีกครับผมนะเราก็เอาไม้สวยๆมาโชว์มาส่งให้ท่านครับนะนี่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับผมเอาไม้สวยๆไปได้เลยฮะ
พรอรุณ
ตามด้วยต้นนี้ครับพุ่มใหญ่มากฮะสีสวยมากฮะแดงด้วยนะพรอรุณครับผมต้นนี้ฮะพรอรุณฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ในราคาเพียง สองร้อยยี่สิบบาทครับนะเอาไปได้เลยมีบริการเก็บปลายทางครับผมนะสีสวยมากครับสำหรับพรอรุณนะ
รุ่งระพี
ตามด้วยต้นนี้รุ่งระพีครับผมนะสีแดงนะออกแดดได้ไวนะรุ่งระพีนะคุณจะไปไว้กลางแดดครึ่งวันนี่สบายเลยแล้วสีสวยมากครับนะกัดสีจะเป็นสีแดงกันเลยทีเดียวสำหรับรุ่งระพีครับ
วิภาวดี
นี่ฮะเข้ากทมกันหน่อยฮะต้นนี้วิภาวดีครับนะกระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยทีเดียวครับสำหรับวิภาวดีฮะต้นสูงต้นสวยแบบนี้ใบใหญ่ๆครับผมนะจัดไปครับ
ลูกเติมเงิน
ต้นนี้ลูกเติมเงินฮะนะเป็นไงฮะลูกเติมเงินครับผมนำมาจากต้นแม่ฮะเติมเงินนะต้นนี้นะฮะ เป็นชื่อว่าลูกเติมเงินครับผมนะเอาไปได้เลยครับนะเติมเงินนะฮะนะใบกายเลยตั้งชื่อเป็นลูกเติมเงินครับผมนะใครรับก็สองร้อยยี่สิบบาทครับ
มั่งมีทรัพย์
นี่ฮะตามด้วยมั่งมีทรัพย์ครับกำลังสวยฮะฟอร์มสูงมากเลยนะมั่งมีทรัพย์ฮะในราคาสองสองศูนย์ครับผมมั่งมีทรัพย์ครับนะใบใหญ่ใบสวยฮะมั่งมั่งมีทรัพย์
หัวใจทศกัณฐ์
ต้นนี้หัวใจทศกัณฐ์ครับนะหัวใจสีแดงๆครับยิ่งกัดสียิ่งแดงครับเราเอาฟอร์มพุ่มมาให้ท่านนะฮะนะปกตินี่เป็นฟอร์มเดียวแต่เราจัดให้ครับวันนี้ฮะในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทครับนะหัวใจทศกัณฐ์ฮะ
จันทิรา
ต้นนี้จันทิราครับนะใครชอบสีเหลืองครับนี่สวยมากฮะจันทิราครับสีเหลืองฉูดฉาดแบบนี้ฮะเห็นแล้วสะดุดตาจริงครับนะจันทิราเหลืองอร่ามแบบนี้ในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทครับ
ทายาทเศรษฐี
ต้นนี้ทายาทเศรษฐีครับบางคนบอกขอเป็นฟอร์มเดี่ยวได้ไหมฟอร์มเดี่ยวนี่ใบมันจะใหญ่ครับนะแล้วใบจะใหญ่กว่านี้อีกฮะแล้วออกสีได้ไวครับสำหรับไม้ฟอร์มเดี่ยวนะฮะอ่ะต้นต่อมาครับ
ราศีเมษ
ตามด้วยราศีเมษครับผมนี่ฮะ ราศีเมษฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับ เบอร์โทรกันอีกทีครับศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผมนะราศีเมษครับนะฟอร์มพุ่มใหญ่ๆฮะใบใหญ่ๆสวยๆกันเลยทีเดียวครับ แล้วนี่ฮะพิเศษสำหรับไม้แดดฮะ นี่อ่ะไม้แดดสวยๆแบบนี้ครับต้นนี้ฮะ ดูฮะกิ่งก้านสาขาเยอะเลยทีเดียวครับผมนะ
สาวเชียงใหม่
นี่สาวเชียงใหม่ฮะ นะกิ่งเยอะขนาดนี้ครับให้ราคาเดียวกันครับผมนะสองสองศูนย์ครับผมค่าส่งปกติเลยฮะอ่ะจัดไปฮะ
ปิดท้าย
แล้วปิดท้ายด้วยนี่ฮะเฟื่องฟ้าครับนะเฟื่องฟ้าไร้หนามครับผมนะนี่ นี่ฮะพวงมณีฮะเฟื่องฟ้านี้ชื่อว่าพวงมณีครับผมนะไม่มีหนามครับนะจับได้หมดเลยครับนี่ฮะ นะอ่ะ ให้ราคาเดียวกันสองสองศูนย์ครับผมนะอยากให้เขาแตกไวครับนะตัดนะนะถ้าใบเขาร่วงตามอายุไข่เขาดอกเขาร่วงเนี่ยตัดครับตัดแต่งทรงฮะเขาใช้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเขาจะแตกดอกให้เราแบบนี้ครับผมนะถ้ามีปุ๋ยเร่งดอกที่นายหัวมีครับผมนะเอาวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่รับชมและติดตามนายหัวมหาชัยครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ใหญ่